สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาขอพูดเรื่อง การที่เราจะทำ grounding เพื่อต้อนรับวันที่ 8 เมษายน เพื่อที่จะ รับพลังจากจักรวาลมาสู่ร่างกายและจิตวิญญาณของเรานะคะ ก็ ตั้งแต่วันที่ 1 เมษาที่ผ่านมานะคะ ก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างกับร่างกายของมัวนะคะ ซึ่งคิดว่า light worker หลายๆคนน่าจะมีอาการแบบเหนื่อยๆหนักๆอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ส่วนของโมที่เกิดขึ้นเลยก็คือมึนหัวนะคะ มึนหัวแล้วก็ร่างกายก็คือร้อน ร้อนแบบร้อนผิดปกติ ร้อนจนตอนนี้ค่ะ สิ่งที่ใช้ก็คือใช้อุปกรณ์ นอกจากเปิดแอร์แล้วนะคะ ก็ต้องมีแผ่นรองที่ทำความเย็น แล้วก็ผ้าห่มที่ทำความเย็นได้ หมายถึงเขาเรียกว่าอะไร ที่ทำให้ตัวเราเย็นขึ้นนะคะ โอเค เราไม่พูดเรื่องนั้นเนาะ อันนี้มันเป็นเหมือนกับว่าอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ แต่ว่าก็อยากจะมาแนะนำทริคคร่าวๆ แล้วก็วิธีทำ grounding ของโมนะคะ ก่อนอื่นเนาะ grounding เนี่ย ก็คือ ความเข้าใจของโม ว่ามันคือการที่จะเอาตัวเรา สัมผัสทั้ง 5 ตาหูจมูกลิ้นกายใจ 6 สิ เพื่อไปสัมผัสหรืออยู่ใกล้กับธรรมชาติมากที่สุด เพื่อจะได้รับพลังจากธรรมชาติเข้ามา ซ่อมแซมร่างกายและจิตวิญญาณของเรานะคะ อันนี้คือความเข้าใจของโม เพราะฉะนั้นวิธีง่ายๆของโมที่โมทำ grounding ประจำ ถ้าเวลาอยู่ในบ้าน ก็คือการแช่น้ำเกลือ เกลือที่โมใช้ ก็ เป็นเกลือฮิมาลายันก็ได้ ถ้าเกิด จะซื้อเกลือแพงนะคะ แต่ถ้าอยากประหยัดตังค์แล้วก็ได้ผลเหมือนกันนะคะ ก็ซื้อเกลือถุงละ 6 บาทก็ได้นะคะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ เกลือขอให้เป็นเกลือบริสุทธิ์ ที่มาจากธรรมชาติที่มาจากทะเลอะไรแบบนี้ ก็ ใช้แช่เท้า หรือว่า วิธีการของโม ก็คือจะโรยไว้ตาม พื้นบ้านนะคะ เขาเรียกว่าอะไร ทำเป็นสัญลักษณ์วงกลม แล้วก็โรยเกลือไว้ตามช่วงมุมบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ง่ายๆ หรือว่าง่ายกว่านั้นก็คือไม่ต้องทำวงกลมก็ได้นะคะ ก็หาพวก ถ้วยอะไรอย่างเงี้ย ใส่เกลือลงไป จบ ก็เป็นการปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากบ้านได้นะคะ อันนี้นี่เป็นวิธีการที่โอเคมากๆเลย เพราะว่าหลายๆครั้งที่โมปวดเมื่อยปวดเนื้อปวดตัวมากอะค่ะ แล้วลองที่จะแช่น้ำเกลือ กับแช่น้ำอุ่นธรรมดา ผลลัพธ์แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ แล้วก็ แค่จะบอกว่าการแช่เท้าก็เป็นประโยชน์มากๆนะช่วงนี้ค่ะสิ่งที่โมทำ grounding ประจำโมใช้อันนี้ นี่เอาให้ดูก่อน เป็นถังธรรมดาเลยไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ ก็ใส่เกลือลงไปนะคะแช่ section หนึ่งนะคะ ให้มีความยาวมากกว่า 15 นาทีขึ้นไป ไม่ว่าคุณทำอะไรก็แล้วแต่ อย่างเช่นออกไปเหยียบพื้นดินพื้นหญ้า ถ้าเราอยู่ในกรุงเทพอย่างโมอยู่ในกรุงเทพอย่างเงี้ย มันไปไหนไม่ได้เนอะ เอาแค่สวนสาธารณะได้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่2นะคะ ที่โมก็ค่อนข้างทำเหมือนกัน เพราะว่าที่บ้านจะมีแบบอยู่คอนโดใช่ไหมคะ ก็จะมีพื้นหญ้าอยู่ข้างล่าง ก็แค่ไปเหยียบพื้นหญ้า อันนั้นก็ได้แล้วนะคะ ก็เป็นวิธีการง่ายๆ แล้วก็อีกวิธีการหนึ่งอะค่ะ ที่โมใช้แล้วก็สามารถทำได้เมื่ออยู่ในกรุงเทพนะคะ ก็คือโมจะเจอต้นไม้ใหญ่ๆ เวลาที่เราเจอต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยค่ะ ให้เราทำสมาธิโดยการหายใจเข้าออกสัก10ครั้งนะคะ ลึกๆ อยู่กับตัวเอง แล้วก็นำมือของเราเนี่ยค่ะ ไปสัมผัสต้นไม้ อันนี้บางคนอาจจะไม่กล้าทำ เพราะอาจจะโดนคนอื่นว่าแบบ อันนี้เป็นอะไรหรือเปล่า แล้วแต่นะคะ แต่โมคิดว่าโมทำแล้วโมเห็นผล โมก็ไม่ได้สนใจว่าใครจะอะไรยังไงกับเราเท่าไหร่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ขอโทษนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นคลิปแรกก็จะพูดแบบไม่มีสคริปต์ก็จะวนซ้ายวนขวาไป เพื่อนๆอย่ารำคาญนะคะ ก็คิดอะไรในหัวได้ก็พูดออกมานะคะ โอเค สิ่งที่มันเปลี่ยนไปจากโมเห็นได้จริงๆอะค่ะ เมื่อก่อนที่โมจะมาเดินสายจิตวิญญาณเมื่อประมาณสักจริงๆจังๆนะ เอาว่า 5 ปีก่อนค่ะ แต่ว่า 5 ปีก่อนนั้นน่ะ มันเกิดเหตุการณ์ทางร่างกายโมบางอย่าง ที่ทำให้โมรู้สึกว่ามันแปลกมาก คืออยู่ดีๆ สายตาโมสั้นกว่าเดิม 1 เท่าในเวลาข้ามคืน ตื่นขึ้นมาแล้วก็หัวใจโมมันไม่ปกติ มันเหมือนเรามีอีกใจดวงหนึ่งที่อยู่กับเรา อันนี้ถ้าไม่สนใจก็ปิดได้เลยนะคะ อันนี้เราพูดกันในแง่ของสิ่งที่เกิดขึ้นกับโมนะคะ แล้วก็เรื่องที่โมได้รับรู้บางอย่าง ซึ่งมันก็พิสูจน์ได้ตามกาลเวลาของมัน ต้องบอกก่อนนะคะว่าโมเหมือนทุกคนนะคะ โมไม่ได้พิเศษกว่าทุกคนนะคะ เราทุกคนเหมือนกันนะคะ มี ญาณหยั่งรู้หรือว่ามี สิ่งที่วิเศษอยู่ในตัวเราแล้วเหมือนกันนะคะ ทุกคนก็คือจิตของพระเจ้านะคะ ทุกคนอยู่ในฐานะ วรรณะเดียวกันนะคะ แต่แค่จะมีบางคนที่สามารถเข้าถึงได้ก่อน เข้าถึงได้หลัง เข้าถึง ความรู้ แบบจำกัด หรือว่าเข้าถึงความรู้แบบไม่จำกัด อันนี้แล้วแต่บุคคลและช่วงเวลาที่เรากำหนดตัวเรามาให้เป็นแบบนั้นนะคะ ก็ช่วงนี้ค่ะ ก็ได้ฟัง ครูทางจิตวิญญาณหลายๆท่าน บางท่านก็แนะนำเรื่องการใช้ชีวิต เพราะว่าโมยังเป็นคนที่ใช้ชีวิตได้สเปะสปะมากๆอยู่อะค่ะ ไม่ใช่คนที่อยู่ในคอมฟอร์ตโซนนะคะ ใช้ชีวิต เสี่ยงค่อนข้างเยอะ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะมีความขี้เกียจมากๆ เป็นตัวฉุดรั้ง แล้วปีนี้เหมือนกับว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณเกิดขึ้น เมื่อสักครู่โมพูดถึงเรื่องที่โมสายตาสั้นข้ามคืนใช่ไหมคะ แต่โมอยากจะบอกว่าวันที่1ที่ผ่านมาค่ะ อยู่ดีๆโมตื่นขึ้นมาแล้วโมตาแดงมากๆข้างหนึ่งอะค่ะ เหมือนเส้นเลือดฝอยในตาแตก อันนี้ไม่รู้นะคะ รู้แต่ว่า เรามองเห็นโลกชัดขึ้น ก็เลยไปวัด ก็คือรู้เลยค่ะว่าตัวเอง สั้นเหมือนเดิมนะ แต่เมื่อก่อนมัน 200 225 ไง แต่ตอนนี้มันเหลือ100กว่าแล้ว มันลดลงมา ครึ่งหนึ่งอะค่ะ สายตาสั้นลดลงมาครึ่งหนึ่ง เหมือน สมัย 5 ปีก่อน นั้นที่ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์อะไรกับร่างกายของเรา ซึ่งโมตั้งใจจะไปทำเลสิกเร็วๆนี้ เพราะว่า สายตาสั้น 225 มันไม่ไหวแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ทุกวันที่ตื่นขึ้นมา มันชัดขึ้นนะคะ มันไม่ได้ชัดแบบคนสายตาดีเนาะ เพราะเราก็ไม่ได้ดีมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว แต่ว่ามันชัดพอที่จะทำให้เรารู้สึกว่า พักเลสิกไว้ก่อน ถ้าเกิดการอัปเกรดหรือการเปลี่ยนแปลงอะไรทางร่างกายที่จักรวาลส่งมา เปลี่ยนแปลงเรา เราอาจจะไม่ต้องไปพึ่งเลสิกเลยก็ได้นะคะ ก็คือโมมี ครูทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาติ เป็นครูของโมมาจากที่ไหนนะคะ โมไม่ได้ไปหาเพื่อนจากข้างนอกเนาะ ครูก็มาจาก YouTube ทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ดร.โจ ดิสเพนซา หรือว่า Dolores Cannon คุณยายนะคะ หรือว่าคนไทยหลายๆท่านที่โมติดตาม โมก็ยังเป็นคน ทั่วไปเลยอะค่ะ มี รักโลภโกรธหลงทุกอย่างเลย อารมณ์ทั่วไปแต่แค่รู้สึกว่ามันเบาบางกว่าแต่ก่อน ประมาณหนึ่ง จากการฝึกกับการอยู่กับตัวเองแบบนี้นะคะ แล้วก็ แค่จะบอกว่าช่วงนี้ค่ะ ตั้งแต่วันที่1มา เหมือนว่าสมาธิของเราจะเพิ่มได้มากขึ้น เรารู้สึกว่าเราโฟกัสอะไร ได้มากขึ้น อันนี้คือคำยืนยันจาก ไม่รู้เพื่อนๆได้ยินหรือเปล่า เสียงแตรนะคะ โมสามารถที่จะนิ่งกับตัวเองได้มากขึ้น แล้วก็ได้ยินเสียงในจิตใจของตัวเองชัดขึ้น ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจักรวาลมากๆ ขอบคุณที่ฝึกตัวเอง แล้วก็ขอบคุณ อาจารย์ตอนนี้ค่ะ ขอบคุณอาจารย์ที่อยู่บน YouTube ทุกๆท่านที่ ช่วยโมให้โมมาถึงณจุดนี้ได้ค่ะ แล้วก็ เราพูดถึงว่าตอนนี้ใจโมอยากไปทะเลมากๆ แต่ก็ยังไม่ได้ไปนะคะ แต่ว่าช่วงที่เราทำสมาธิ ไปเรื่อยๆ เราเริ่มจะ รู้ตัวเองเลยอะค่ะว่า ใช้จินตนาการ เพื่อนๆก็จะรู้เนาะว่าการที่เราต้องการขออะไรบางอย่างจากจักรวาล การจินตนาการสำคัญที่สุด โมก็ ช่วงนี้ค่ะ โมจินตนาการได้ลึกและชัดเจนมากๆกว่าเมื่อก่อน ไม่รู้ว่ามีผลจาก ปรากฏการณ์วันที่ 8 ที่จะเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ แต่อยากจะมาแชร์ให้ฟังนะคะว่า ถ้าคุณอยู่ในที่ที่คุณไม่สามารถทำ grounding แบบ ไปสูดไอทะเล ไปเดินย่ำหาดทราย เล่นน้ำทะเลจริงๆ คุณสามารถที่จะสร้างบรรยากาศของคุณ ในการอยู่กรุงเทพได้ให้เหมือนกับการ grounding ของคุณ ให้เป็นการ grounding ที่ดีได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็คืออันเนี้ยถ้ามีใครอยากแนะนำวิธีเพิ่ม คอมเมนต์ให้หน่อยนะ ถ้าเกิดทำง่ายๆก็จะได้ทำตามนะคะ แต่ส่วนของโมหลักๆ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อยากจะพูดอีกก็คือ อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ อยู่กับตัวเองให้เยอะๆสำคัญมากช่วงนี้ค่ะ การทำสมาธิไม่จำเป็นเลยที่คุณจะต้องหลับตา แต่การลืมตามันยากกว่าการหลับตานะคะ เพราะหลับตามันคิดอะไรแล้วมันอยู่ในสีดำๆของเราในสมอง แต่ว่าพอลืมตาขึ้นมาแล้วพอเราเห็นสิ่งต่างๆมากมายใจเรามันจะเตลิด เตลิด มันจะยากกว่าการทำสมาธิแบบหลับตา แต่ถ้าคุณไม่ทำเลย วันๆคุณไถแต่ หน้าจอโทรศัพท์มือถือแล้วอ่านแต่อะไรที่ทำให้คุณ ฟุ้งซ่านหรือไปในทางที่ คิดลบหรือคิดอิจฉาคนอื่น มันก็จะ ไม่สามารถทำให้ชีวิตเราก้าวหน้าได้ค่ะ มันน่าจะจริง โมไม่ confirm แต่มันน่าจะจริงเรื่องของพลังงานจากธรรมชาติที่จะทำให้ผู้คนตื่นรู้มากขึ้น แต่ว่าถ้าคุณไม่ รีบขวนขวาย ไม่รีบตักน้ำ ไม่รีบศึกษา คุณก็จะไปได้ช้ากว่าคนอื่น ไหนๆก็ภพชาตินี้ก็เกิดมาแล้วนะคะ เจอความลำบากทั้งที่ไม่น่าจะเจอแล้วนะคะ เราฝึกตัวเองมาขนาดนี้แล้ว ก็สู้ต่อไปนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นว่าสิ่งดีๆจะต้องเกิดขึ้นกับเราแน่นอน คือหลังๆมาค่ะ มันจะมีอะไรที่ทำให้เราแบบ ไม่ไหวแล้ว ฉันไม่สู้แล้ว ฉันไม่สู้แล้ว แต่เมื่อเราได้พักผ่อน แล้วเรา นอนหลับไป วันรุ่งขึ้นเราจะมีพลังงาน อะไรบางอย่างที่บอกว่า ไม่สู้ไม่ได้ เพราะคุณคือคุณที่จะต้องอยู่กับคุณ ไปตลอด วินาทีสุดท้ายของชีวิต ภพชาติหน้า ทุกภพทุกชาติ มีแค่ จิตวิญญาณของคุณ ถ้าคุณได้เกิดคุณก็จะมีร่างกายด้วยที่อยู่กับคุณ เป็นเพื่อนคุณไปตลอด ไม่ว่าคุณจะเบื่อตัวเองยังไง ไม่ว่าคุณจะ ไม่ไหวกับตัวเอง หรือว่าอยากพัฒนาตัวเอง แค่ไหนแล้วมันทำไม่ได้ แล้วคุณซ้ำเติมตัวเอง แต่คุณอย่าลืมนะคะ คนคนนั้นน่ะ คือคนที่คุณจะต้องอยู่ด้วยตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าเกิดการซ้ำเติมตัวเองเกิดขึ้นแล้ว ให้เรา เข้าไปให้อภัยตัวเอง พูดกับเขาดีๆ เราคือคนที่เราควรจะ treat ตัวเราเองให้ดีที่สุด ไม่ใช่แค่ การเป็น best version แต่ว่ามันคือการเป็น คนที่จะ treat ตัวเองได้ดีที่สุดในโลก เพราะคุณจะอยู่กับคนนั้นตลอดในโลกใบนี้ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ถ้าเกิดมีคนดูเดี๋ยวจะมาหาใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะทุกคน แล้วก็ขอให้มีความสุข แล้วก็สู้ไปด้วยกันนะคะ วันที่ 8 จะต้องมีอะไรดีๆเกิดขึ้นแน่ๆเลยค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ